สวัสดีครับ วันนี้มาแบ่งปัน เรื่องบล็อก ของสายตรวจ สองศูนย์นะครับ สายตรวจตำบลนะครับ ก็วันนี้ อยากนำเสนอสายตรวจตำบล สายตรวจพลาซ่าสี่นะครับ ท่านก็ทำการประชาสัมพันธ์ไว้ที่ เฟซนะครับ ทำไว้ดีมากเลยก็ยังมาแบ่งปันในบล็อกของเราด้วยนะครับเป็นการลิงก์ ช่วยเหลือแบ่งปัน นะ ดูแลประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่น้ำคูนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูศึกษาดูได้ครับผมเอามาไว้ตรงนี้แล้วครับก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ท่านอุทิศทำผู้กองที่ทำไว้ดีมากนะครับ เป็นการช่วยเหลือประชาชนดูแลประชาชน และแจ้งข่าวสารอะไรต่างๆในพื้นที่นะครับประชาสัมพันธ์ไปในตัวนะครับนะครับ เป็นสิ่งที่ดี เราก็ยินดีส่งเสริมนะครับ ผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญในเรื่องการประชาสัมพันธ์ในยุคข่าวสารที่ทันสมัย นะครับ ดูแลทั่วถึงนะครับจริงจังจริงใจตั้งใจทำงาน ทำงานให้มีความสุข ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ